สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกะโป๋ Channel ได้รับการ ไหว้วานให้หามวลสารพี่น้อง จากว่านต่างๆนะเพื่อเพิ่นครูบาอาจารย์เพิ่นที่เฮ็ด วัตถุมงคลนะครับแจกในงาน เกิดเลยถือไหว้ว่านมามื้อนี้ที่ไปหา ว่านที่เป็นว่านมงคล นะครับพี่น้อง ให้คุณวิเศษไปทางอยู่เย็นเป็นสุข สิเป็น ว่านมงคลชนิดใดไปเบิ่งพี่น้อง ว่านชนิดนี้นี่พี่น้องที่อยู่ในป่าลึก นะครับป่าที่ มีไม้นานาพันธุ์ หลาย ชนิด นะครับล้วนแล้วแต่เป็น สมุนไพรหายาก มื้อนี้ที่พาพี่น้องมา เบิ่งว่าน ที่มีชื่อมงคล นั่นก็เป็นว่านมงคลน้ำมงคลแล้วก็เป็นพืชสมุนไพรน้ำ ว่านที่พี่น้องเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือ ว่านธรณีเย็น นะครับพี่น้องนี่ว่านธรณีเย็นก่อใหญ่ นี่ครับว่านธรณีเย็น นะครับ หรือว่านพญาเย็นเกิน นะครับเป็น ไม้มงคล นะครับที่ เชื่อว่าให้คุณวิเศษไปทางอยู่เย็นเป็นสุขพี่น้อง พอว่านพญาเย็นนี่หรือว่านธรณีเย็นนี่ เขาเจ้าสินำเอาก้านของว่านนี่เอาส่วนที่เป็นใบเป็นว่านนี่ไปปะพรมน้ำมนต์ ในงานพิธีกรรมต่างๆนะครับเพื่อก่อให้เกิด ความอยู่เย็นเป็นสุขพี่น้อง นอกเหนือจากเราเป็นว่านมงคล แล้วเรายังเป็นพืชสมุนไพรด้วยพี่น้อง พืชสมุนไพรชนิดนี้นี่ มีสรรพคุณทางยาในการ แก้ร้อนในกระหายน้ำเพราะว่าเป็นว่านที่มีหัวอยู่ใต้ดิน นะครับ แก้ร้อนในกระหายน้ำจะหายน้ำนะครับใบก้านนี่หรือหัวนี่ ตำผสมกันนะครับโป๊ะแผลล้างแผล ใช้ดูดหนอง นะครับเป็นยาอายุวัฒนะนำ ลักษณะก็เป็นแบบนี้พี่น้อง นี่หัวอยู่ใต้ดินเดี๋ยวที่ดึงขึ้นมาเบิ่งถ้าว่าที่ขึ้นบ่ขึ้น ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางเด้อผู้ขาย นะครับขอเอาแหวนไปเฮ็ดวัตถุมงคล นี่ครับพี่น้อง ต่อบ่ได้หัวเลย ที่ขุดเอาหัวอีกอยู่ นี่พี่น้องนี่ลักษณะที่เป็นแบบนี้ นี่ มีราก เป็นแบบนี้ แล้วก็มีก้านใบ แล้วก็มีใบของเราลักษณะคล้ายๆใบหมากพี่น้องแต่ว่าหน่อยกว่า นะครับผม นี่เป็นซ้ำนี่แหละพี่น้อง รากของเราซ้ำนี่เอง นะครับหลังจากได้ไปแล้ว ในกรณีที่ เฮ็ดมวลสารเนาะพี่น้องเนาะซอยตากแห้งแล้วก็ ใช้เครื่องปั่นเลยปั้นให้เป็นผงพี่น้องเพื่อผสมกับหลายแนว กะโป๋ Channel หาให้เพิ่นหลายอย่างแล้วพี่น้อง ทั้ง ใบของไก่ฟ้าพญาลอและดอกกาหลงและใบกาหลงแล้วก็ ใบของต้นเถาวัลย์หลง และที่หากาฝากทั้งเก่าอีกนะครับพี่น้องมื้อนี้ นำเสนอส่วนนี้ นะครับ ว่านธรณีเย็นหรือว่านพญาเย็นเด้อพี่น้องเด้อ ครับขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งขอบคุณที่กดไลค์ที่กดติดตาม พี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนนำเพื่อสิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไป นะครับผมคลิปนี้ ลาพี่น้องส่ำนี้เจอกันคลิปหน้าครับผม กะโป๋ Channel ขอกล่าวคำว่าสำบายดีครับพี่น้อง